ผมขอเสนอให้ทั้งสองประเทศนั้นยุติการสู้รบทุกประเภท แล้วก็หลีกเลี่ยงโน่นนี่นั่นนะครับ
อืม
แล้วก็บอกเลยว่าให้มีผลตั้งแต่ตอนสี่ทุ่ม จู่ๆก็มาบอกแบบนี้นายกของมาเลเซียนะครับ ปรากฏว่ารักษาการนายกของไทยก็เลยต้องสวนกลับไปเลย
ไม่หยุด
ไม่หยุดเลยครับ ไม่หยุดนะครับ จนกว่าคุณเนี่ยนะครับจะหยุดยิงและที่สำคัญคือคุณต้องเสนอแผนมาที่ไทยโดยตรง อย่าให้ผู้นำประเทศอื่นเนี่ยเขามาพูดแทนแบบนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้ใจคนไทยไปทั้งประเทศแหละ
ถูกต้อง
ย้อนไปดูกันหน่อย เมื่อวานนี้ครับนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย คุณอันวาอิบราฮิมนะครับในฐานะของประธานอาเซียน เรียกร้องให้ทั้งไทย แล้วก็กัมพูชาเนี่ยยุติการสู้รบตามแนวชายแดนโดยทันที ในเวลาสี่ทุ่มตามเวลาท้องถิ่นเมื่อวานนี้ครับ อันวาบอกแบบนี้นะครับในการแถลงการเนี่ยหารือทางโทรศัพท์แยกกันกับรักษาการนายกรัฐมนตรี อนุทินชาญวีรกูลของไทย และก็ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา เพื่อแสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อสถานการณ์ความตึงเครียดที่มันทวีความรุนแรงมากขึ้น
ค่ะ
เขาบอกว่ายังไงฮะ
อันวาบอกเลยนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมได้เรียกร้องให้ทั้งสองฝั่งหน่อยใช้ความยับยั้งชั่งใจขั้นสูงสุดเลยนะ
นี่
ยุติการสู้รบทุกประเภทเลยค่ะแล้วก็หลีกเลี่ยงการดำเนินการทางทหารเพิ่มเติมด้วยรวมถึงการใช้กำลังหรือว่าการเคลื่อนย้ายกำลังพลไปข้างหน้าแล้วให้มีผลสี่ทุ่มเมื่อวานนี้สิบสามธันวาคมนะคะและเดี๋ยวอันวาบอกว่าจะส่งทีมสังเกตการอาเซียนรวมถึงการใช้ดาวเทียมสหรัฐไปตรวจสอบดูซิไปดูข้อมูลเชิงลึกเชิงประจักษ์
ครับ อ่า
เพื่อจะได้เป็นกลางเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออแล้วแล้วมันมันยังไงอ่ะทำไมถึงจะต้องแบบเออมาดูโน่นนี่นั่นตรวจสอบข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นกลางเหรออ้าวทีนี้ยังไงอ่ะทีนี้มันเหมือนว่าฝั่งเราเนี่ย เราก็รู้แหละว่าเราจะตอบรับยังไงแต่คนที่ตอบรับเขาอะฝั่งนู้นไงตอนบ่ายสามโมงครึ่งบ่ายสามโมงสามสิบเอ็ดนาทีฮุนมาเน็ตครับผู้นำของกัมพูชาก็แชร์โพสต์ของนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียแล้วก็เขียนข้อความลงใน Facebook ตอบกลับว่า ตนขอสนับสนุนข้อริเริ่มของนายอันวาเกี่ยวกับการหยุดยิงในคืนนี้และการตรวจสอบของ เอ โอ ที กัมพูชายินดีและสนับสนุนข้อริเริ่มของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียสำหรับการหยุดยิงในคืนนี้ ตรงไหนและจะมีการติดตามการตรวจสอบนะครับโดยทีมผู้สังเกตการอาเซียน เอ โอ ที โดยมีสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมด้วยผู้นำกัมพูชาเขาบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่าเขายินดีนะเออเดี๋ยวเขาจะเริ่มเลยยุติการหยุดยิงแต่ที่ไหนได้โอ้โหยาวเลยอะ
ค่ะ เรื่องนี้นะคะทางด้านของนายกรัฐมนตรีค่ะก็คือรักษาการนายกนายอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะคะก็เมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ในจุดนี้ก็คือที่กองบินหกกรุงเทพด้วยนะคะหลังจากที่กลับจากพิธีพระราชทานเพลิงศพจ่าสิบเอกสัตวสุจริตค่ะที่วัดพรหมพิทักษ์วนารามที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ครับ
ก็ยังไม่รู้เลยเรื่องที่อันวาเขาบอกเขาโพสต์มาบอกสี่ทุ่มเดี๋ยวจะหยุดยิงอะไรอย่างเงี้ยสั่งให้ไทยแล้วก็กัมพูชาหยุดยิงกันนะคะ
เออเออ
คือเรื่องนี้ท่านนายกบอกน่าจะเป็นความเข้าใจผิด เพราะว่าตอนนี้การสื่อสารมันเยอะไปหมด ยังไงก็ตามแต่ฟังกองทัพภาคที่สองละกัน เวลานี้ดีที่สุดเลยนะคะ คือตอนนี้ยังไม่มีการเจรจาในเรื่องของการหยุดยิง และยังไม่ไปถึงเวลานั้นค่ะ
ครับ
อย่างที่เมื่อวานบอกบอกว่าจะหยุดยิงยิงหยุดยิงแล้วเป็นยังไงอะ
อ่า
เออหยุดยิงแล้วเป็นยังไง มันก็ยิงกันตั้งแต่เช้าว่า
โอ้โหไม่หยุดครับไม่หยุดเลยเนี่ยหลายคนก็มีอารมณ์เริ่มมีอารมณ์ร่วมกับข่าวนี้
อ่า
จุดๆๆมีสิทธิ์อะไรมาบอกเนี่ยนี่ฮะทำไมไม่ไปบอกฝั่งโน้นล่ะมาพูดกับไทยทำไมนี่ฮะคืออย่างที่บอกไปนะครับเป้าหมายเขาบอกว่าณตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยเป้าหมายของฝั่งกัมพูชาที่ยิงมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของแบบ จุดเป้าหมายโจมตีทางทหารแต่เป็นพลเรือนไงชุมชนเกิดความเสียหายนะครับการกระทำมันก็ชัดเจนการจะพูดอะไรเนี่ยมันพูดได้แต่ต้องไม่ทำด้วยผมยินดีสนับสนุนข้อริเริ่มแต่ผมก็ยิงมาอย่างไม่หยุดอย่างเงี้ยเหรอฮะนี่
อืม
คือถ้าจะหยุดยิงก็ต้องหยุดยิงให้เห็นแล้วก็ต้องถอนความพร้อมในเรื่องของการยิงไม่ใช่หยุดยิงแค่นี้แต่ปืนเนี่ยยังเล็งมาที่ไทยถูกไหมล่ะเราตรวจสอบแล้วอ่ะหันกระบอกปืนมาเลยอ่ะพร้อมยิงก็ไม่ได้ถ้าจะหยุดยิงก็ต้องหยุดให้หมดหยุดความพร้อมทุกอย่างแล้วก็ต้องถอยกลับไปนี่ฮะตอนนี้คนที่ประเมินก็คือประเทศไทยครับว่าแบบนี้เริ่มคุยกันได้ตรงนี้มันจะเป็นวิธีการที่ถูกต้องท่านนายกบอกนะฮะรักษาการนายกบอกไม่ใช่ไปใช้การพูดคุยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียเพราะนี่เป็นเรื่องของประเทศไม่ใช่ไปอ่านเจอในโซเชียลมีเดียแล้วก็บอกว่าต้องหยุดยิงอย่างนี้คงไม่ใช่อ่ะลองฟังเสียงคุณอนุทินดูหน่อยฮะ
ในขณะที่เรากำลังกำลังแสดงท่าทีว่า ดำเนินการว่าเราเรากำลังปกป้องอธิปไตยของเรา นะครับแล้ว มันคงไม่มีใครสามารถมาบอกเราได้บอกว่าโอเคงั้น สี่ทุ่ม ต่างคนต่างถอยไปแล้วก็หยุดยิงกัน คงคง ถ้าถ้าคิดด้วย สามัญสำนึกที่ปกติเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าถ้าจะหยุดยิงเนี่ยจริงๆกัมพูชาต้อง เสนอ ข้อตกลงไว้เอ่อเสนอข้อ ข้อดำเนินการมาที่ประเทศไทย proposal อ่ะข้อเสนอยื่นข้อเสนอมายังประเทศไทยไม่ใช่ไปให้ผู้นำประเทศอื่นมา
มีคำถามตัวโตๆเลยนะครับว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้คือเขาจริงใจกันเหรอจริงจริงใจกับเราแค่ไหนล่าสุดบอกว่าเช้านี้ตราดรัวหนักมากค่ะ
ในขณะ
ส่งกำลังใจนะครับคุณผู้ชมอ่ะในขณะเดียวกันนะครับอ นอกจากนี้รักษาการนายกรัฐมนตรีเองก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแล้วก็ถามเลยครับสื่อมวลชนไปถามให้หน่อยถามพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เสนาธิการทหารบกถึงเรื่องคำสั่งหยุดยิงหน่อยนี่ฮะโดยพลเอกชัยพฤกษ์ก็บอกว่าลองไปถามคุณพ่อคุณแม่ภริยาและก็ลูกของกำลังพลที่เสียชีวิตทั้งสิบห้านายตอนนี้สิบห้าแล้วนะตั้งแต่จ่าสิบเอกศตวรรษสุจริตไปจนถึงพลทหารกฤติกรสร้อยระยะว่าพวกเขาคิดยังไงนี่ลองฟังช่วงนี้ดูนะครับว่าถ้าให้หยุดยิงเนี่ย
อืม
มันคือการทำร้ายจิตใจเกินไปไหมความสูญเสียมันเอากลับคืนมาได้หรือเปล่า
ค่ะ
ของกำลังลองถาม คุณพ่อคุณแม่ ภรรยาลูกของกำลังพลผู้เสียชีวิตทั้ง สิบห้า ท่านดูตั้งแต่จ่าศตวรรษสุจริตจนกระทั่งถึงพลทหารกิติกรสร้อยระยะว่าเขาคิดยังไง